ยอดวิวเราก็จะเยอะได้ ตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะได้สะสมนาทีมากก็ ไม่ใช่เท่าไหร่ครับหลักสิบหลักร้อยนี่3 เดือนนะครับ แต่ว่าจุดเด่นของคลิปสั้นคือมันทำง่าย ทำได้ทุกโอกาสหลายๆท่านก็แล้วกันนะครับ ว่าฟังแล้วลองพลิกดู ลองพลิกดูนะครับแล้วท่านจะมีความสุขเหมือนผมมีความสุขกับผม นะครับ เพื่อจะได้โฆษณา stream ลงเนี่ย เราจะเห็นหลักเกณฑ์มันชัดนะครับนี่ความต่างนะ หลักเกณฑ์มันชัด เพราะโฆษณา สมาชิกอะไรนะเขามีให้หมดแล้ว เตรียม เขาว่ารอเชิญกันเอง แต่เขาก็ไม่เชิญสักที <laughs> เพราะฉะนั้นบทสรุปคลิปสั้นคลิปยาว หรือไลฟ์สดลงรูปภาพอะไรเขามาเก็บรวบรวมหมดเลย ระบบมันจะรวบรวมให้เราว่า เราสะสมนาทีได้เท่าไหร่ ถ้า ให้มีโฆษณา stream ลงนะครับ แต่ถ้าท่านทำคลิปสั้นท่านต้อง นะว่าเราได้เท่าไหร่แล้ว จากการทำคลิปนะครับ stream ลงอย่างเงี้ยครับ สนุก แต่ถ้าว่า คลิปสั้นเนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็นเนาะ อาจจะมองไม่เห็นในเรื่องของ มือใหม่นะครับ หรือ creator ที่เปิดโหมดมืออาชีพอีกสักเท่าไหร่เราจะไปถึงเนี่ยนี่คือ คลิปยาวหรือโฆษณา stream ซึ่งมันมีความชัดเจนกว่าในการที่เราจะมีโอกาสความสำเร็จแล้วก็ใหม่ๆนะครับ ก็พยายามตั้งเป้าหมายแล้วก็วางแผนให้มันชัดว่าเราจะไปที่ทางไหน อย่าหลงอย่าคลิปสั้นคลิปยาว หรือไลฟ์สดลงรูปภาพอะไรเขามาเก็บรวบรวมหมดเลย ระบบมันจะรวบรวมให้เราว่า เราสะสมนาทีได้เท่าไหร่3 เดือนเนี่ย ผมก็ทำคลิปสั้นอย่างเดียว ก็ไม่รู้อนาคตเหมือนกันเมื่อไหร่จะได้ก็ทำมันไปอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าถ้าเรามามอง คลิปยาวดีมานอย่างน้อย5คลิปขึ้นไปแค่นั้นเองนะครับซึ่งไม่ยาก ไม่ยากตรงนี้เราก็จะเห็นพัฒนาการหรือความก้าวหน้า ขึ้น นะครับ มีโอกาสผ่าน60,000 นาทีได้ไวขึ้นด้วย ที่จะได้โฆษณานี้ก็น่าจะไปแค่นี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ให้มีโฆษณา stream ลงนะครับ แต่ถ้าท่านทำคลิปสั้นท่านต้องท่านที่มีทุนเดิมในเรื่องของการชอบที่ทำคลิปสั้น ๆ นะครับ ก็จะถนัดเรื่องนี้เนาะ มันง่ายนะ แต่ว่าทำยังไงให้คลิปนาทีเราเยอะ เยอะจนถึง60,000 นาที เราก็ผ่านเกณฑ์อันที่2ที่มีโอกาสจะได้โฆษณา stream ลงนะครับ อันที่3ก็คือมีคลิปแต่ว่าในการทำคลิปยาวนะครับกับถ้าท่านต้องการผ่านโฆษณาเราจะได้เมื่อไหร่ รอความโชคดี รอลุ้นอย่างเดียวว่าเมื่อไหร่ AI จะอนุมัติ คลิปสั้นหรือขึ้น นะครับมีโอกาสผ่าน 60,000 นาทีได้ไวขึ้นด้วย ที่จะได้โฆษณา นะว่าเราได้เท่าไหร่แล้ว จากการทำคลิปนะครับ สำเร็จเมื่อไหร่ใช่ไหม3 เดือนทำแต่คลิปสั้นอย่างเดียวอ่ะ ผมก็เลยลองพลิกมาทำคลิปยาวบ้าง มาทำไลฟ์สดแล้วก็เพิ่มสะสมนาทีอย่างเงี้ยตอนนี้ความสำเร็จไม่มีนะไม่มีเกณฑ์ เพราะจากที่ผมเข้าไปดูก็บางคนก็ยอดวิวไม่เยอะหรอกแต่ได้โฆษณาเร็วลงละ แต่บางคนยอดวิวตั้งเยอะตั้งแยะเกณฑ์ใหม่เป็นไอ้โฆษณา stream ดีกว่า เพราะมันชัดกว่านะครับโฆษณา stream ก็คือ มีเกณฑ์แค่3ข้อทำ3ข้อให้ผ่าน แล้วก็มีเสียหลงนะเหมือนผมอะตอนแรกๆผมเข้ามา3 เดือนแรกอะ ผมก็เล่นแต่คลิปสั้นอย่างเดียวคลิปเรียวคลิปสั้นเนาะ นาทีครึ่งไม่กะหลงนะเหมือนผมอะตอนแรกๆผมเข้ามา3 เดือนแรกอะ ผมก็เล่นแต่คลิปสั้นอย่างเดียวคลิปเรียวคลิปสั้นเนาะ นาทีครึ่งไม่ปริมาณอย่างน้อย5คลิปขึ้นไปซึ่งคลิปตรงนี้มันไม่น่าพลาดอยู่แล้ว มากกว่า5คลิปอยู่แล้วเนาะส่วนใหญ่ก็เป็นร้อยอย่างผมก็ตั้งหลายร้อยแล้ว คลิปเป็นทำให้นาทีสะสมได้ไวขึ้นตอนนี้ก็ใกล้ความสำเร็จแล้วครับ แล้วก็ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ก็ลองพยายามนาทีเราเยอะเยอะจนถึง 60,000 นาทีเราก็ผ่านเกณฑ์อันที่2ที่มีโอกาสจะได้โฆษณา stream ลงนะครับอันที่3ก็คือมีคลิปเราสามารถได้เงินในอากาศมันก็เป็นผลพลอยได้ที่ดีขึ้นสุดยอดเลยก็แล้วกันตรงนั้นก็เป็นอนาคตนะครับแต่ว่าวันนี้ก็อยากจะมาบอกว่าเนาะอันที่2ก็คือเรื่องของไอ้ผ่าน 60,000 นาทีใช่ไหมครับ สะสมนาทีต้องให้ได้ 60,000 นาที ซึ่งมันก็จะมีเกณฑ์บอกคลิปยาว ที่จะมีโฆษณาลงนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องทำยังไงให้มีคลิปยาวแล้วก็ต้องลงในช่องคุณคิดอะไรอยู่เนาะตรงนี้นะครับแล้วก็ ทีนี้ก็น่าจะไปแค่นี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ใหม่ๆนะครับก็พยายามตั้งเป้าหมายแล้วก็วางแผนให้มันชัดว่าเราจะไปที่ทางไหน อย่าหลงแต่บางครั้งสิ่งที่เรามุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเทตรงนั้นมันผิดนะไง มันผิดคือไปทำแบบไร้เป้าหมายครับบางครั้งมันก็อาจจะ เสียด้วยเปล่าประโยชน์นะมันก็เหนื่อยด้วยได้โฆษณาลงแล้ว ตอนนี้ผม ก็เกือบจะถึงแล้ว 60,000 อีกนิดเดียวจะถึง 60,000 แล้วครับ ก็น่าจะเห็นคำตอบชัดเจนว่าเรามีโอกาสจะได้พูดซะง่ายๆเนาะจริงๆยากเหมือนกันนะครับไม่ใช่ของง่ายๆหนึ่งก็คือผู้ติดตาม 5,000 คนใช่ไหมครับ 5,000 คนขึ้นไป เกณฑ์ที่หนึ่ง สมาชิกอะไรนะเขามีให้หมดแล้วเตรียม ก็รอเชิญกันเองแต่เขาก็ไม่เชิญสักที เพราะฉะนั้นบทสรุปหลังว่าที่ผ่านมาเราเดิน มา3 เดือนนะมันใช่ไหมเห็นกับมากกว่าคลิปสั้นเพราะว่าคลิปสั้นมันไม่มีหลักเกณฑ์อะไรเลยครับ ที่จะบ่งบอกว่า คุณทำคลิปสั้นได้ หากว่าท่านอยากได้โฆษณาเร็วเนี่ยท่านก็ทำให้มันดีทำให้มันเต็มที่ นะครับแล้วก็ทำให้ยอดวิวเยอะๆทำยังไงแต่เราไม่รู้หลักเกณฑ์ ทบทวนเนาะ เพื่อไม่ให้เสียโอกาสนะเพื่อไม่ให้เสียเวลาที่เราทุ่มเทเนาะแต่เข้าใจทุกท่านมีความมุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเทเนาะอันที่สองก็คือเรื่องของไอ้ผ่าน 60,000 นาทีใช่ไหมครับ สะสมนาทีต้องให้ได้ 60,000 นาที ซึ่งมันก็จะมีเกณฑ์บอกหากว่าท่านอยากได้โฆษณาเร็วเนี่ยท่านก็ทำให้มันดีทำให้มันเต็มที่ นะครับแล้วก็ทำให้ยอดวิวเยอะๆทำยังไงแต่เราไม่รู้หลักเกณฑ์ยาวมีโอกาสความสำเร็จที่เห็นชัด กว่าคลิปสั้นในมุมมองผมนะ ในมุมมองผมผมคิดว่าคลิปยาวมีโอกาสความสำเร็จ เราก็ทำไปเรื่อยๆแหละ อย่างผมตั้ง300 400 500แล้วผมก็ไม่รู้อนาคตเหมือนกัน สุดท้ายผมเดือนที่4ผมเลยมาปรับ มาทำกิจสนาสตรีมแล้วนะ มันก็ไวด้วย แต่หากว่าผมยังไม่ทำตรงนี้นะผมยังทำคลิปสั้นอยู่6 เดือนผมก็ไม่รู้อนาคตเหมือนกันว่าความ พลิกสักนิดนึงนะแล้วท่านก็จะเห็นโอกาสและความสำเร็จที่มันน่าจะรวดเร็วขึ้นนะ รวดเร็วขึ้นลองดูนะครับก็น่าจะเป็นใหม่ๆนะครับก็พยายามตั้งเป้าหมายแล้วก็วางแผนให้มันชัดว่าเราจะไปที่ทางไหน นะอย่าหลงอย่าพลิกสักนิดนึงนะแล้วท่านก็จะเห็นโอกาสและความสำเร็จที่มันน่าจะรวดเร็วขึ้นนะ รวดเร็วขึ้นลองดูนะครับก็น่าจะเป็นนาทีเราเยอะเยอะจนถึง 60,000 นาทีเราก็ผ่านเกณฑ์อันที่2ที่มีโอกาสจะได้โฆษณา stream ลงนะครับอันที่3ก็คือมีคลิปขึ้น นะครับมีโอกาสผ่าน 60,000 นาทีได้ไวขึ้นด้วย ที่จะได้โฆษณาเป็นประสบการณ์การถ่ายทอดที่อยากจะแบ่งปันให้กับ <coughs> มือใหม่นะครับหรือครีเอเตอร์ที่เปิดโหมดมืออาชีพสำเร็จเราจะเป็นเมื่อไหร่ซึ่งผมคิดว่ามีหลายๆท่านที่บางท่านทำเป็นปีแล้วมั้งมียอดวิวเยอะๆนะก็อยู่ที่ความสามารถนะครับความสามารถแต่ผมทำได้แต่ผมยังยอดวิวไม่เยอะ นะครับส่วนคลิปยาวมันไม่มีหลักเกณฑ์อะไรให้เราวัดเนี่ยมันก็เลยตอบไม่ได้ว่าเราจะได้เมื่อไหร่ แต่ถ้าเป็นคลิปยาวเนี่ยมันมีหลักเกณฑ์ให้เราวัดเราเดินทางมาถึงไหนแล้วเราจะเหลืออีกเมื่อ stream จะลงได้ นะเขากำหนดหลักเกณฑ์แค่3ข้อง่ายๆครับ <laughs> ง่ายๆพูดซิ ไม่เร่งรีบ หรือเป็นความต้องการของบางคนก็เห็นเพื่อนได้ก็อยากจะได้บ้างมีรายได้ ที่เป็นรายได้ในอากาศก็ลงในช่องคุณคิดอะไรอยู่ และทำให้ผ่านเกณฑ์3อันตรงนี้แหละ1คือ ผู้ติดตาม 5,000 2 ก็คือ สะสมนาทีให้ได้ 60,000 นาที 3 ก็คือมีคลิปทำให้นาทีสะสมได้ไวขึ้น ตอนนี้ก็ใกล้ความสำเร็จแล้วครับ แล้วก็ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ก็ลองพยายามเอาหรือ การทำคลิปที่ลงในช่องคุณคิดอะไรอยู่นะ คลิปยาว ที่จะมีโฆษณาลงนะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องทำยังไงให้มีคลิปยาวแล้วก็ต้องลงในช่องคุณคิดอะไรอยู่เนาะตรงนี้นะครับ แล้วก็ สำเร็จเราจะเป็นเมื่อไหร่ ซึ่งผมคิดว่ามีหลาย ๆ ท่านที่บางท่านทำเป็นปีแล้วมาสตรีม จะลงได้ เขากำหนดหลักเกณฑ์แค่3ข้อง่ายๆครับ <laughs> ง่ายๆพูดซิได้โฆษณาลงแล้ว